รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อาจารย์เจมส์รหัสชีวิต 8G ในวันนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ ใบบุญ 8G พญาครุฑนชาลีติสิทธิลาภาที่ก้าวเข้ามาแห่ง 8G โลกจักรวาลแห่งนี้ด้วยจิตอธิษฐาน การอธิษฐานจิตสมาธิแล้วก็การภาวนาพุทธาเทวาสมาธิต่างๆนั้นนะครับทำให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็เปิดจักรวาลทั้ง 8 ทั่วทั้งจักรวาลในวันนี้นะครับ นั่นก็คือพญาครุฑนชาลิติพระศิวลีของเรานะครับ และก็ต้องขอขอบคุณนะครับพญานาค9เสียน3พิภพปัตตภีบาดาล และก็ชั้นสวรรค์นชาริติเป็นอิทธิมหาโชค เป็นอิทธิมหาลาภเป็นอิทธิมหามิ่งมงคลให้กับเราในวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ข้าวเทพทิพย์แม่ปรวตีข้าวหนึ่งเดียวที่จะทำให้คุณได้ทิพย์ได้เทพ แห่งการเป็น 8G ทั้งจักรวาลได้สิ่งดี 8 อย่างทั่วทั้งกาแล็กซี่นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้าวเทพทิพย์แม่ปรวตีครับ ต้องขอขอบคุณครับ BMC TV นะครับ เป็น BMC ที่เผยแพร่ศีลธรรม กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ที่ให้ความเอื้อเฟื้อกับการที่แบบว่า BMC เราเป็นผู้ให้และเป็นผู้สืบทอดในสิ่งที่ดีๆ ทั้ง 8G จักรวาลแห่งนี้ครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Winner Estate Education คุณเรียนแค่ 2 ปี คุณได้วุฒิปวส 4 ปี คุณได้ปริญญาตรี แล้วก็แค่ 1 ปี คุณได้เป็นนักลงทุนเงินล้านวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ Winner Estate Education พระราม 3 นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บริษัทซับดีอินฟินิตี้ซับทำเลเกรด A ทำเลดีราคาถูกกว่านะครับ คุณจะซื้อที่ที่ไหนนั้นในเรื่องของฮวงจุ้ยในเรื่องของสิ่งสรรพสิ่งทุกอย่างที่ไหนก็ได้ แต่ที่ทรัพย์ดีต้องเป็นทรัพย์เกรด A ทำเลต้องดี ราคาต้องถูก กว่านะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยครับ และต้องขอขอบคุณนะครับ อาจารย์เจมส์รหัสชีวิต 8G ที่วันนี้ได้ให้โอกาสกับตัวเองที่ได้เดินก้าวเข้ามาในส่วนของการที่เป็นผู้ให้ ผู้ให้คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ วันนี้อาจารย์เจมส์ได้มาให้ 8G ในเรื่องของกาย ในเรื่องของใจ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของโง่เฮง ในเรื่องของฮวงจุ้ย และมหาโชคลาภนั่นคือมหาเฮงนั่นเอง วันนี้ขอให้กุศลนี้นะครับ จงเผยแผ่ไปกับทุกๆคน และก็จงย้อนกลับมาให้กับอาจารย์เจมส์เศรษฐี อาจารย์เจมส์รหัสชีวิต 8G ครับ ขอบคุณครับ